ภาพชัดไหมครับ
ไม่มีเสียงไหม ต้องเชื่อมบลูทูธนะ
แล้วครับไม่เป็นไรพี่ ถ้ามันมีเสียงแล้วมันน่ากลัวเกินครับ คนร้องกรี๊ดเลยนะ
เนี่ยปิดไฟก็ดีนะผมชอบ ไม่ไปป่ะ
พี่ก็ปิดมืดเป็นเหมือนโรงแรมแล้วตอนนี้นะ
เอาเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่เห็นไงเดี๋ยวเขาไม่เห็น
แล้วเอาว่าพี่ก็เปิดข้างหลังก็ได้ พี่ใหญ่เนี่ยผมเอาอยู่เรื่อยนะ ผู้จัดการผมนะครับเนี่ย
เอาทาง
เอาไฟพังหมดแล้วประมาณนี้พี่กำลังดีเอาเปิดอีกครับด้านหลังนะครับ เอาสว่างสว่างด้านหลังนะ
นี่เนี่ยพอแล้ว
คลิปวิดีโอนี้ก็นี่ ไม่ระมัดระวังกันเลยครับเห็นไหม คนข้ามถนนข้ามทางม้าลายนะพี่ ใช่ไหมครับ ที่ผมว่าแต่ถ้าไอ้มอเตอร์ไซค์ที่ชนเขามีจิตสำนึกนิดนึงหรือขับเบาลงนิดนึงมันจะชนไหม ไม่ชนนะผมว่านะ แต่อันนี้ผมว่ามาแบบเต็ม สุดปอกเลยนะ มาแบบ
เดี๋ยวพี่ไปส่งทำไมนะ
ได้ครับ นะครับ ขับเร็วมากขับเร็วมากเวลามันเดินอะไรตัดหน้าปาดหน้าหรือโดนบีบแบบกระชั้นชิดมันจะ ควบคุมรถไม่ได้ มันจะชน ก็ได้รับอุบัติเหตุตามที่คลิปนะครับ
อ๋อห้องนู้นใช่ไหมเดี๋ยวผมไปให้เองเดี๋ยวผมไปให้เองพี่
อ้าวมีเสียงแล้วครับ เสียงผมหรือเสียงอะไรเอ่ย ครับ อ๋อ มีเสียงเนาะ ที่นี่ก็ประเทศไทยนะครับ เห็นไหม ประเทศไทยเราเองครับ ใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนดนะครับในเขตชุมชนหรือ ในเขตที่มันมีคนเยอะๆไม่ใช่จะขับเร็วกันอย่างเดียวไม่ใช่จะรีบกันอย่างเดียวนะพี่ นี่เอาอันนี้ค่ะอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อันนี้อุบัติเหตุจริงนะพี่แต่ไม่ใช่ที่ประเทศไทยเรานะอันนี้เป็นคลิปที่ต่างประเทศนะครับ คลิปต่างประเทศ เอามายกตัวอย่างให้ดู พี่ๆเห็นคลิปแบบอุบัติเหตุแบบนี้พี่ๆคิด เป็นยังไงครับสภาพจิตใจ แบบ อันนี้ขนาดไม่ใช่เรื่องจริงนะยังสะเทือนขวัญนะพี่ พี่เคยขับรถไปแล้วมันมีรถชนกันหรือตัดหน้ากันแบบเห็นต่อหน้าต่อตาไหม สะเทือนใจเลยนะพี่ บางทีเราไม่ได้ล้มหรอกเขาชนกันอยู่ข้างหน้าตัวเองสั่น ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดอยู่ด้านหลังเขาสั่นแล้วนะครับหนึ่งนะมันสะเทือนขวัญ สะเทือนใจแบบว่าเขาชนแบบหนักๆต่อหน้าต่อตาเราเลย หรือรถแบบนี้แหละเราจอดติดไฟแดง อุบัติเหตุไม่ได้เกิดกับเราหรอกเกิดกับคันอื่น ใจแผ่วๆเลยนะครับพี่ใช่ไหม แบบหายใจยากนะแน่นหน้าอกเลยทั้งๆที่อุบัติเหตุไม่ได้เกิดกับเรานะ เกิดกับคันข้างหน้า มาครบหมดแล้วใช่ไหมครับพี่ ครบหมดแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะบรรยายต่อหัวข้อต่อไปเลยครับ ต่อ ผู้ขับขี่ก่อนหน้าที่ผมพักเบรกช่วงเมื่อกี้ไปนะครับ ผู้ขับขี่หรือเทคนิคการขับขี่ที่ถูกต้อง